คุณเคยดื่มชาเย็นไหมครับ แล้วเคยดื่มชาเย็นที่ต้องใช้ลีลาในการชักก่อนเสิร์ฟถึงมือคุณบ้างไหม หลายคนคงตั้งข้อสงสัยครับว่าจะชักชาไปทำไม ในเมื่อแค่ชงชงให้มันเสร็จแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยไม่ได้เหรอ แต่จะว่าไปครับมันมักจะมีเหตุการณ์ที่ย้อนว่าเรากำลังเพลิดเพลินกับลีลาการชักทั้งท่วงท่า ลีลาการสะบัดเส้นสายต่างๆ บางครั้งเราต้องร้องแบบฝรั่งเลยว่า โอ้โห Amazing Thailand จริงๆ อย่างที่ตั้งคำถามไว้ครับเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร และมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในไทยของเราชาชักที่ดีคงต้องพูดถึงชาชักสตูล อาจจะเพราะรสชาติที่กลมกล่อม หวาน มัน และก็ลงตัวครับ กินพร้อมคู่สร้างคู่สมอย่างโรตีสตูล มันช่างเข้ากันได้ดีที่สุด ว่าแล้วก็ต้องมาทำความรู้จักที่มาที่ไปของชาชักกันก่อนครับ แต่ตาเร่เป็นภาษามาลายู ซึ่งในภาษาไทยของเราก็คือชาชักที่เรารู้จักกัน ต้นกำเนิดคาดว่าจะเกิดมาจากชายในหมู่ผู้อพยพที่มีเชื้อสายจากอินเดีย โดยตั้งร้านขายชาแถวป่ายาง ชายผู้นี้มีการใส่ลีลาลงไปในการขาย โดยชักชาขึ้นลงในแก้วชาจนกลายเป็นที่โด่งดัง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซีย และชาชักก็ได้เกิดขึ้นเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของมาเลเซียในที่สุด แต่หลักฐานไม่ปรากฏแน่ชัดว่าประเทศไหนเป็นต้นฉบับ เรื่องราวก่อนหน้านี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่พบว่ามีร้านชาชักอยู่ทั่วไปทั้งในประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย และแพร่กระจายเข้ามายังภาคใต้ของประเทศไทย และนี่คือบรรยากาศการกินน้ำชาของคนสตูลร้านแถวถนนบุรีวานิช
ซึ่งการชักชานะคะจะเป็นการช่วยลดความอ่าลดระดับความร้อนน่ะค่ะของตัวเครื่องดื่มนะคะทำให้เวลาเราทานจะรู้สึกสบายคอนะคะแล้วก็อ่ารสชาติเฉพาะของทางร้านบังฟานก็จะเป็นรสชาติเข้มข้นหวานมันนะคะแล้วก็กลมกล่อมค่ะที่สำคัญก็คือฟองนุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนของการทำโรตีชาชัก ใส่ถุงกรองชาไว้ด้านในแก้วชงชา ใส่ชาแดงและก็ชาอู่หลงลงในถุง เทน้ำร้อนใส่ถุงชาให้ทั่ว แช่ชาทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที จากนั้นใส่นมข้นหวาน เทน้ำชาลงไปคนให้เข้ากันจนส่วนผสมละลาย พอเข้ากันดีก็จะทำการเทชาชักไปมา เทประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้ง แล้วฟองก็จะเกิดขึ้นถือว่าได้แล้วครับ รินใส่แก้วตกแต่งด้วยฟองนมที่ได้มาจากการชักชา สามารถทานโรตีมัตตบะและโรตีธรรมดาก็อร่อย